สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ เปิดคลิปมานะคะ พอดีวันนี้ลูกค้ามาขอซื้อนะคะ แยกซื้อนะคะ เกี่ยวกับอะไรเบรกหลังนะคะ เกี่ยวกับมือลิงนั่นแหละเนาะเราก็แบ่งขายให้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูอีกคันหนึ่งค่ะ เป็น YAMAHA JR นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น YAMAHA JR นะคะ คันนี้ก็ทำการแต่งมาแล้วนะคะ แล้วก็เจ้าของก็ยัง
ยังไม่สะใจ
ยังไม่สะใจนะคะ เดี๋ยวจะปรับปรุงไปเรื่อย แต่วันนี้มาด้วยเคสนะคะ
ปะยางด้วยเหรอ
ยางรั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ จะอัปเดตเผื่อเจ้าของอยากอัพอะไรก็เดี๋ยวจะรีวิว
ตอนนี้
ไปไหนไปไหนจะพากันไปไหน
ให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ
ยังไม่สะใจยังไม่สะใจความแรง
กลับบ้านไหม กลับบ้านกลับบ้าน
<laughs> อันนี้จะเปลี่ยนยาง
ยังไม่
ยางรุ่นนี้จะเป็นไซส์อะไรคะช่างหกสิบทับเก้าสิบเนาะ
ตามเบอร์นะครับเนี่ยก็ฝั่งนี้นะครับหกสิบทับเก้าสิบสิบเจ็ด
นี่ หกสิบทับเก้าสิบสิบเจ็ดนะคะยางรั่วนะคะวันนี้
กลับไปเล่นที่บ้านไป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 อย่ามาวุ่นหาพ่อไป
คือไม่อยากไม่ได้อยาก
ตอน
ลายเหมือนกัน
มันแต่มาซื้อมาแล้วพี่
อ่านั่นแหละใส่หาน็อตหาอะไรใส่ให้ครบแบบนี้เพราะว่า
ต้องใส่แต่น็อตใหม่ ครับอืม ผมมันเข้าพับพี่พี่พันปัตเต็บให้หน่อย
เดี๋ยวมันฟาด
เนี่ยเขา
เอารองขอบ
เขาเขาไม่พันปัตเต็บให้ผมเลย
ยางรองขอบ อ่านั่นแหละ
ไม่รู้แล้วหน้าพันหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้อยู่ไง
อันนี้ยางรองขอบไม่มีนะครับแบบนี้
ไม่มีครับผม
นี่นี่
ยางรองขอบหัวซีลวดไม่มีนะครับ แล้วก็ แบบนี้คือ
กลับบ้านดูไปกลับบ้านไป
แบบนี้คือไม่ได้นะครับแบบนี้
อย่าเพิ่งมากวนพ่อนะ
เขาเรียกว่าอะไรคะช่าง
ถ้าจะใส่สองตัวก็ถอดออกนะครับ หรือก็หาน็อตใส่ให้มันครบนะครับเพราะว่ามีโอกาสฟาดนะครับฟาด
ขาดขาด
ฟาดแล้วก็
อ่าฮะนี่นะคะแง่งนี้เดี๋ยวช่างให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ
ทำให้ อ่า นี่นะครับ
ตัวเนี้ย
ตัวล็อก
ถ้ามีน็อตก็
อ่าน็อตก็ใส่
มันต้องถอดล้อไม่ใช่นี่
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยให้
เพราะเพราะมันมีตัวเมีย
เดี๋ยวช่างจะดูแลให้นะคะ อันนี้มาด้วย
อันนี้อันนี้ผุแล้วนี่จะหักแล้วเดี๋ยวทำการซ่อม
<laughs> เดี๋ยวจะบำรุงรักษาให้เนาะนะคะ ช่างนะคะก็จะทำยางรองขอบใส่ให้ไปด้วยนะคะ เพื่อปกป้องยางนะคะ ไม่ให้โดนดุมล้อโดยตรงเนาะนะคะ อันนี้ลองจุ่มน้ำดูแล้วนะคะ รั่วหลายรูนะคะ ก็เลยเจ้าของตัดสินใจที่จะเปลี่ยนยางในเลยนะคะ เพราะว่าปะไปก็หลายรูไม่คุ้มเนาะ
กลัวมันไปเจาะโดนนะ ฉีกไปเลย
ถึงเอาแล้วปลอดภัยสิ
อืมเดี๋ยวมันโดนของแหลม อ๋อสวย
นี่นะคะท่านใดที่ไม่สะดวกก็สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์แบบนี้ได้นะคะ
เบอร์
ช่างก็ซื้อออนไลน์เหมือนกันนะคะเผื่อท่านใดไม่สะดวกจะขี่รถเข้าตลาดอะไรก็สามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้นะคะ
ใส่ด้วย เบอร์เบอร์มัน มันจะเป็นเบอร์สองร้อย
อืมใส่สองร้อยง่ายสุด
มันระหว่างสองร้อยกับ สองสองห้าเออ
นี่นะคะยางนี้ก็จะอยู่ที่ระหว่างสองร้อยกับสองสองห้านะคะ
ใส่ใหญ่เกินไปก็ไม่ดี
เดี๋ยวช่างจะใส่นะคะ แล้วก็ใส่เป็นยางรองขอบให้ด้วยเนาะ
ถ้าใส่ใหญ่เกินก็ไม่ดี
ช่างก็ได้ทำการนะคะ ใส่ยางรองขอบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาประกอบนะคะ ยางในเข้านะคะ นี่นะคะ ช่างก็สะดวกที่จะบางทีซื้อออนไลน์มาเหมือนกันนะคะ ท่านใดที่อยากสั่งออนไลน์เดี๋ยวบุงอาจจะแปะลิงก์ให้เนาะเผื่อสามารถที่จะเข้าไปนะคะ เลือกได้ หรือถ้าไม่เจอที่ต้องการก็สามารถที่จะใส่ข้อความตรงค้นหาว่าอยากได้ยางรุ่นไหนยังไงเนาะหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆก็ได้หมดนะคะ
ตัวอะไรพี่
ค้นได้เลยเนาะเดี๋ยวจะแปะแอปให้นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นยางขนาด หกสิบทับเก้าสิบ นะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ หรือบางท่านก็จะเรียกว่า สองร้อย นะคะ อยู่ระหว่างเบอร์ สองร้อย ถึง สองสองห้า นะคะ ตัวนี้นะคะ
ก็ถ้าหา
ก็อยู่ในข่ายที่เบอร์ใกล้เคียงที่สุดนะคะท่านผู้ชมได้ทำการเปลี่ยนยางแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาถามช่างดีกว่า ทำไมถึงยังไม่ประกอบยางนะคะ อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเอ่ย
อ่าน็อตน็อตพวกนี้ไม่มีมานะครับไอตัวนี้ไม่มีมาแล้วก็ใส่ให้เพราะว่าขี่ไปไอตัวนี้มันฟาดแล้วก็บิด มันไปเข้ากับโซ่กับสเตอร์นะครับ
อ่า
มันทำให้มีการแบบ ไปขัดนะครับ แล้วก็ หาน็อตใส่ไปให้ใหม่นะครับ แล้วก็ ลูกปืนตัวนี้นะครับ มันถอดมามันร่วงหมดเลยนะครับ ทั้ง บูชกลางแล้วก็ลูกปืนด้านซ้ายด้านขวานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า อันนี้จะเป็นลูกปืน ที่ก็ใส่มาใหม่นะครับ เนี่ยจะเป็นเบอร์หกสามศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็บแปนนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ตอนนี้เราทำให้ให้มันแน่นนะครับ
ค่ะ
แน่นนะครับ แต่ตรงนี้ต้องไหลลื่น ปกตินะครับ ไม่หลวมไม่คลอนนะครับทางซ้ายขวาครับ
นี่ค่ะ
นี่ไม่ร่วงไม่อะไรนะครับ แล้วก็ น็อตไม่มีก็หาใส่นะครับ
นี่ค่ะ ตัวใสๆตัวใหม่นี่นะคะ
อ่าใส่ใส่ไปแล้วก็ขันให้แน่นแล้วก็พับ พับเก็บนะครับแล้วก็
ตัวที่ยื่นออกมาเมื่อข้างต้นที่ให้ดูนะคะ
อ่า โซ่ถ้าถ้าแห้งเกรียมแบบนี้นะครับ ก็หยอดน้ำมัน
นี่นะคะ แห้งมากเนี่ยค่ะ
หยอดหยอดน้ำมันนะครับ ใส่จาระบีนะครับ มันก็จะลื่นไหลปล่อยให้แห้งแคกๆคอกๆนะครับ แล้วก็หลวมๆคลอนๆคลึกๆคลักๆนะครับ ตรงไหนเห็นไม่เข้าตานะครับ เราก็ทำการแก้ไขให้หมด
ค่ะ
จุดนะครับ อันนี้เครื่องก็ยังไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ เพราะว่าไปทำมาหลายพันนะครับ
ค่ะ
แต่ เจ้าของ บอกว่า ยิ่งวิ่งยังไม่สะใจนะครับ การ
ก็ยังอยากจะอัพอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนขององค์ประกอบอื่นช
อ่า เป็น อ่า
ช่างก็ไม่ได้ทำให้นะคะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนในส่วนของ
จุดจุดที่
จุดที่เห็นก็คืออย่างเช่นในส่วนของการยางนะคะเมื่อสักครู่ยางก็คืออย่างที่บอกคือจุ่มไปแล้วเนี่ยมัน
ที่
รั่วไหลรูนะคะ ไม่คุ้มเจ้าของรถก็เลยทำการนะคะ แจ้งว่า
อ่าสำหรับ
เปลี่ยนยางเลย
กล่องไฟ กล่องไฟ JR แต่งนะครับ หรือ คอยคอยไฟแต่งนะครับหัวทงหัวเทียนนะครับ อยากได้นะครับ เดี๋ยว ราคานะครับ ไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้เนาะในใต้คอมเมนต์นะคะ
ใครอยากชอบแบบรถแบบไฟแรงๆนะครับ แบบไม่สะใจนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ติดตั้งระบบไฟดีๆนะครับ แล้วก็กล่องไฟแรงๆนะครับ พวกกล่องไฟแต่งนะครับ พวก
ค่ะ
คอยแต่งนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นแบบชนิดไฟแรงสูงๆนะครับ พวกปลั๊กพวกหัวเทียนนะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะติดลิงก์นะครับพวกกล่องไฟพวกอะไรไปเลือกดูครับเอาเลือกเอาตามใจเลยนะครับ
ไว้ให้เนาะไปเลือกดูเนาะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นแนวทางเป็นแนวทางครับอ่า
ค่ะ เป็นแนวทางเฉยๆเนาะ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแล้วก็ต้องการจะอัพอะไรยังไงเนาะ
แล้วก็ ถ้าเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับคาบูพวกคาบูพวกอะไรพวกนี้
ค่ะ อ่าฮะ
สามารถที่จะใส่ของแต่งได้นะครับเนี่ย อย่างตัวนี้ก็ใส่พวกพวก
ยัง
แอล เอส นะครับพวก S นะครับ เราไปเลือกใส่คาบูเคเหลี่ยมหรือพวก N Pro อะไรนะครับ ที่มันปากกว้างปากใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ การจ่ายน้ำมันที่
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่
เมื่อเรามีระบบไฟแรงการจ่ายน้ำมันที่ที่ดีนะครับ ที่
ค่ะ
โอเคนะครับ พวกฝาสูบฝาอะไรนะครับ ถ้าเราแต่งมาด้วยมันก็จะวิ่งแบบ อ่าวิ่งแบบวัยรุ่นวิ่งอ่ะวิ่งแบบสะใจอ่ะ
<laughs> คือสะใจตามวัยรุ่นนะคะอันนี้
อ่า อ่า อันนี้ต้องดูพวกพวกก้านนะครับ พวกก้านพวกลูกสูบอะไรลูกปงลูกปืนซินนะครับ มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ถ้าไม่สมบูรณ์ก็ทำการอัพเครื่องนะครับ ให้มันดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อพวกนี้ใส่นะครับ ก็จะ
ได้เนาะ
จะได้สิ่งที่คุณ
ต้องการใช่ไหม
ต้องการนะครับ ที่สิ่งที่คุณตอบโจทย์นะครับ
ค่ะ
อย่างตัวนี้นะครับ ก็ลูกค้ายังไม่สะใจนะครับ
เดี๋ยวยังต้องการอัพอยู่นะคะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาอัพทางร้านหรือยังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเนาะวันนี้มาด้วยเคสนะคะ ในส่วนของยาง
แก้ไขเป็นจุดเป็นจุดไปก่อน
เป็นจุดเป็นจุดไปก่อนนะคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์
ค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำเครื่องยนต์นะคะ
เดี๋ยวเราก็เก็บเก็บรายละเอียดให้
ทำไปทำมานะคะ ท่านผู้ชมมาดูพักเท้านะคะ ก็หัก เดี๋ยวช่างชาจะทำการเชื่อมแก้ไขให้ด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ในการที่จะเชื่อมเหล็กก่อนนะคะ
ครับ เดี๋ยวมาดูรถ JR นะครับ จุดที่พออายุการใช้งานมายาวนานนะครับ มันจะชอบผุช่วงโครงนะครับ เราก็ทำการออกเชื่อมแต้มนะครับ ให้มันแน่นเหนียวนะครับ มันชอบมีปัญหาจุดแถวๆนี้นะครับ หรือพวกตรงยึดท่อยึดอะไรนะครับ มันจะเหล็กหนาอยู่นะครับ แต่ตรงรอยเชื่อมระหว่างเหล็ก อ่าเหล็กแบนกับเหล็กกลมนะครับ ที่เป็นทรงกลมนะครับ ความหนาบางไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยครับเศษน้ำเศษอะไรที่สนิมจะชอบมากองผุอยู่จุดนี้นะครับ นี้ทำการผ่าเชื่อมหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงจุดยึดหู อ่าหูท่อไอเสียนะครับ ตรงไหนไม่ดีนะครับ ก็จะการเชื่อมเก็บให้เหนียวให้แน่นนะครับ เพื่อที่จะ การใช้งานนะครับ อ่า เพื่อการใช้งานนะครับ ถ้าจะเชื่อมเสร็จแล้วก็ไปเก็บรายละเอียด ไม่ อันนี้ก็ขั้นตอนนี้อันตรายนะครับ ถ้า เป็นไปได้ให้ถอดถังน้ำมันออกนะครับ เพราะว่าถังน้ำมันนะครับ เบนซินนะครับกับไฟนะครับ มันจะลุกลามติดเร็วนะครับ ก็ เชื่อมต้องระวังอันตรายนะครับ เตรียมถังดับเพลิงไว้เลยนะครับ เตรียมน้ำเตรียมอะไรไว้ดับเลยนะครับ น้ำมันกับไฟนะครับ มันจะลุก ก็ระวังพวกสายไฟนะครับ สายไฟ อันนี้ถ้าไม่มีน้ำราดนะครับ ก็พลาสติกพวกนี้จะไม่ละลายนะครับ นี่ก็
เรียบร้อย
ได้เท่าที่พอใจแล้วนะครับ สามารถที่จะไปขัดนะครับ ตอนที่ มันไม่ร้อนนะครับเราก็ใช้แปรงนวดใช้อะไรขัดแล้วก็
อันนี้ ครับช่างมันนี่แหละเขียนไม้ได้
พ่นสีใหม่นะครับ เก็บรายละเอียด อันนี้เน้นใช้งานไปก่อนนะครับ
เสร็จแล้วก็ทำการประกอบเข้าเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนที่รอยเชื่อมก็เดี๋ยวพ่นสีเพิ่มเพิ่มเอาเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า อยากได้อะไรก็กดดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ